ชีวิตคริสเตียนรู้สึกว่าภาระหนักเหลือเกินแบกอึ้งเลยคุณไปตรวจสอบตัวเองว่าคุณกำลังแบกไม้กางเขนของคนอื่นหรือเปล่า นั้นเป็นปัญหาใหญ่มากที่จะไปแบกไม้กางเขนของคนอื่นไม้กางเขนของตัวเอาไม่แบกเพราะว่าไม้กางเขนที่พระเจ้าให้เราแบกมันพอเหมาะสำหรับเราแล้วมันก็เหมาะสมสำหรับเราพระองค์บอกว่า แอกของเรานั้นเบาและภาระของเรานั้นก็เห็นไหมพระเจ้าบอก สบายเบาสบายพระองค์จะไม่ให้เราเยอะจนเกินไปนะคะตรงนี้นะคะบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเรามีใจอะไรหรือเปล่าอ่อนสุภาพและถ่อมลง และท่าน ทั้งหลายจะพบที่สงบสุขในใจของตนของเรานี่นะคะพี่น้องด้วยว่าแอกของเราก็แบกง่ายและภาระของเราก็เบา นะพี่ตรงนี้พระเจ้าพระเยซูเชื้อเชิญให้มาหาพระองค์ผู้ใดแบกภาระหนักมาหาพระองค์นะเรียนรู้จากว่าพระองค์บอกว่าแอกของพระองค์นั้นก็ ง่ายและเบา